เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หนูสสพภาริมภูมีบุญมา
หนูสสพชลดาชัยวงศ์นักเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ และสำหรับข่าวในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะขอรายงานข่าวเกี่ยวกับการเปิดร้านใหม่ของหินผาฟ้าน้ำค่ะ รวมทั้งการขายเจเนื่องในเทศกาลกินเจนี้ด้วยค่ะ
หินผาฟ้าน้ำเปิดร้านใหม่ที่ตัวอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นสถานที่ขายสินค้าของชาวอโศก และใช้เป็นสถานที่ขายอาหารเจในเทศกาลถือศีลกินเจนี้ค่ะ
ค่ะ และในโอกาสเปิดร้านใหม่ของหินผาฟ้าน้ำนี้ ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ญาติธรรมในจังหวัดชัยภูมิ ญาติธรรมจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งแขกรับเชิญนะคะ ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดร้านหินผาฟ้าน้ำที่อำเภอแก้งคร้อค่ะ ก่อนที่จะใช้เป็นการจัดงานเทศกาลเจในโอกาสการถือศีลกินเจนี้ด้วยค่ะ
งานทำบุญเปิดร้านใหม่ของหินผาฟ้าน้ำ เริ่มต้นด้วยการเทศนาธรรมของสมณะจากสังฆสถานหินผาฟ้าน้ำเกี่ยวกับการถือศีลกินเจค่ะ
ศีลและพรน่ะมันเป็น นามธรรมอยากได้เฮ็ดเอา อยากได้ศีลข้อหนึ่งก็บ่ต้องฆ่าสัตว์
ศีลข้อหนึ่งก็คือการเว้นขาดจากการเบียดเบียนชีวิต เว้นขาดจากการฆ่าการทำลาย เว้นขาดจากความโหดร้ายความรุนแรง ลดความโกรธความโมโหความขึงเครียด
ศีลห้าข้อนี่เหมือนนิ้วมือของเรา มีห้านิ้วนี่ ถ้าใครถือศีลข้อที่หนึ่ง จะไม่เอาเลยนี่สี่ข้อนี่ ถ้าได้ศีลข้อที่หนึ่งมันก็ไม่สมบูรณ์อ่ะ ถ้าศีลข้อที่หนึ่งได้ข้อเดียวแต่สี่ข้อไม่ได้เหมือนกับคนพิการไปเหมือนพิการไปสี่นิ้วเนี่ยโยมถ้านิ้วมือของโยมเนี่ยถ้าพิการไปสี่นิ้วได้นิ้วหนึ่งโยมจะเอาไหม
เปิดร้านสองอย่าง เปิดร้านขายของกับเปิดร้านขายอาหารมังสวิรัติย่ำ ฤดูกินเจนะเฮาก็สิขายในราคาถูก เป็นหยังขายราคาถูกเพราะว่าอยากให้คนกินเจ แต่ผู้ใดกินเจแล้วโอ้สุขภาพเฮาดี กินไปตลอดเลยบ่กินเก้ามื้อแล้วผู้นั้นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้ธรรมะที่แท้นะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีธรรมะเนี่ย บ่แม่นผู้อื่นเฮ็ดให้เด้เฮาต้องเฮ็ดเอาเอง
ค่ะ หลังจากรับฟังธรรมเทศนาจากท่านสมณะแล้วนะคะ แขกผู้มาร่วมงานรวมทั้งชาวชุมชน ก็ได้ร่วมกันรับประทานอาหารเจ ซึ่งเทศกาลกินเจนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานในประเทศจีนตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเชื่อกันว่าการทานอาหารเจนะคะ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจบริสุทธิ์ค่ะ
บุญในความหมายก็คือการให้การเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นบุญที่งดงามกราบขอบคุณพี่น้องมากๆ
ประโยชน์ของการกินเจนั้น นอกจากจะทำให้เกิดกุศลทั้งกายและใจ โดยการงดเว้นการทำบาป จากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว มีรายงานจากสหประชาชาติว่า การกินเจยังช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย เพราะจากการวิจัยพบว่าการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่ายานพาหนะทั้งหมดรวมกันค่ะ
ค่ะ และในเทศกาลกินเจนี้นะคะ ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ รวมทั้งนักเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำได้ไปช่วยกันจัดทำงานเทศกาลกินเจที่อำเภอแก้งคร้อค่ะ ซึ่งเทศกาลกินเจก่อนช่วงปิดเทอมนี้นะคะ นักเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำของเรา ก็ได้ถือโอกาสนี้เป็นการฝึกฝนตนเองเพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาการของนักเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำตามคำขวัญของโรงเรียนศีลเด่นเป็นงานชั้นวิชาค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานข่าวจากสังฆสถานหินผาฟ้าน้ำในรอบสัปดาห์นี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า
เจริญธรรมสันดีค่ะ
เจริญธรรม ค่ะ